สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังจากทางสถานีวิทยุจุฬาและท่านผู้ชมที่ชมจากทาง Facebook และ YouTube CU Radio Channel ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบตัวเราค่ะ รายการนี้สนับสนุนโดย ศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมีท่านอาจารย์ทวีวงศ์ศรีบุรี และดิฉันสุชนา ชวนิชย์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ แต่ก็ช่วงที่โควิดที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยนะคะของเราก็ลดลงก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยก็พูดถึงว่าโอ้มันจะทำให้ในเรื่องของการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยบนโลกใบนี้เนี่ยลดลงถึง 5% ในเฉพาะแค่ช่วงโควิดที่เราปิดเมืองกันในหลายๆประเทศในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมานะคะวันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ เราจะลดการปล่อยคาร์บอนเนี่ยนะคะออกมาเนี่ยมันจะมีผลยังไงต่อการพัฒนาเมืองให้อย่างยั่งยืนวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ดร.จักรพงศ์ พงศ์ธนสวรรค์ท่านอาจารย์ตอนนี้เป็นอาจารย์อยู่ที่สถาบันวิจัยพลังงานของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะก็ช่วงที่โควิดที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ยถ้าเราตามหนังสือพิมพ์นะคะเขาบอกว่าเพราะว่าเราไม่ได้มีกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยจะทำให้ ในปีนี้นะคะโดยรวมเนี่ยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมันจะลดลงถึง 5% โอ้จริงเหรอคะอาจารย์
ครับแต่จริงๆก็อย่างที่เราเห็นว่ากิจกรรมโดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางเราเนี่ยน้อยลงมากนะครับแทบจะเรียกว่าล็อกดาวน์กันทั้งเมืองการเดินทางค่อนข้างต่ำก็มีการศึกษาจากหน่วยงานทั้งนานาชาติเนี่ยก็ดูว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ปริมาณการใช้พลังงานในภาคขนส่งรวมทั้งมันก็จะสะท้อนถึงการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ย
ค่ะ
ลดลงอย่างมากจริงครับอาจารย์
อืม
ก็มีโอกาสลดได้ค่อนข้างสูงถ้ากิจกรรมของเรายังต่ำอยู่ในลักษณะนี้นะครับซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีในบางมุม
ค่ะ ใช่
<laughs> นะครับ
แต่ว่าแน่นอนในเรื่องของเศรษฐกิจมันคงไม่ดีแน่แต่สิ่งแวดล้อมก็อย่างเราทำกันสิ่งแวดล้อมมันดีขึ้นอยู่แล้วนะคะ
ใช่ใช่ครับ ดีขึ้นใช่ ใช่ครับอาจารย์ครับ
แต่คราวนี้เนี่ยทราบมาว่า ตอนนี้อาจารย์ก็กำลัง ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของพัฒนาเมืองแบบคาร์บอนต่ำใช่ไหมคะก่อนอื่นคงอยากถามอาจารย์บางทีเพิ่งก็เห็นเขาใช้คำว่าสังคมคาร์บอนต่ำกับเมืองคาร์บอนต่ำมันต่างกันยังไงคะอาจารย์คะ
ครับผมครับ ครับ นะครับ จริงๆโดยหลักการแล้วก็ใกล้เคียงกันเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเราจะโฟกัสอยู่ที่ไหนจริงๆ การพูดถึงสังคมคาร์บอนต่ำอาจจะพูดในมุมกว้างกว่านะครับเมืองคาร์บอนต่ำอาจจะมองบริบทที่ขอบเขตในเรื่องของกิจกรรมในเมืองเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นสังคมคาร์บอนต่ำเนี่ยอาจจะพูดถึงไลฟ์สไตล์ต่างๆที่เปลี่ยนไปด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ที่มุ่งไปสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือคาร์บอนเนี่ยลดลงนะครับ
ค่ะ อืม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเมืองก็คือเฉพาะในตัวเมืองอย่างเดียว
ครับผม
แล้วเน้นกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ครับจริงๆโดยลักษณะของเมืองเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีกิจกรรมที่ทำให้เกิดการปล่อยก๊าซคาร์บอนในหลายๆส่วนนะครับอย่างเช่นอย่างแรก
อืม
ที่เป็นแหล่งหลักๆเนี่ยก็คือการใช้พลังงาน
ค่ะ อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ในการขนส่งรถยนต์การเติมน้ำมันใช้น้ำมันของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
การใช้พลังงานไฟฟ้า
อืม
ถึงแม้ว่าตัวไฟฟ้าเองอาจจะไม่ได้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกแต่การผลิตไฟฟ้าเราก็จะผลิตจากพวกถ่านหินก๊าซธรรมชาติน้ำมันบ้างอันนี้ก็จะปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งขยะที่เกิดขึ้นในเมือง
อือฮึ
ขยะที่เกิดขึ้นในเมืองเนี่ย ถ้าเรานำไปฝังกลบนะครับเรากำจัดด้วยการนำไปฝังกลบเนี่ยก็จะเกิดก๊าซตัวหนึ่งที่เรียกว่าก๊าซมีเทน
อาค่ะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อนเนี่ยก็ตรงนี้ถ้าเรามีปริมาณขยะที่ต้องไปกำจัดด้วยการฝังกลบเยอะ
อืม อืม
ก็จะทำให้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้เยอะเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
นะครับอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของเกษตรปศุสัตว์อะไรพวกนี้ก็เนี่ยครับทุกกิจกรรมในเมืองของเราเนี่ยก็จะมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเกือบทั้งหมดเลยครับผม
ค่ะ อืม อืมโอเคค่ะคราวนี้เนี่ยเราก็ต้องก่อนที่เราอยากให้เมืองเป็นคาร์บอนต่ำเราก็ต้องมีแนวทางในเรื่องของการพยายามทำยังไงพัฒนาให้เป็นเมืองคาร์บอนต่ำจริงๆมันมีหลักเกณฑ์อะไรไหมคะที่เป็นแนวทางในการที่จะพัฒนาเมืองเมืองหนึ่งให้เป็นเมืองคาร์บอนต่ำอะค่ะ
ครับ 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 ครับผม ก็แนวทางที่เราจะลดการปล่อยก๊าซ <coughs> เรือนกระจกหรือคาร์บอนเนี่ยก็
ค่ะ
แนวทางเนี้ยก็คงต้องเริ่มก่อนดูก่อนว่าเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกในส่วนไหน มากกว่ากันสมมติมีเมืองหนึ่งเมืองก็ต้องมีการทำเราเรียกว่า
อืม ค่ะ
carbon footprint
ค่ะ
นะครับก็จะมาดูว่าปริมาณการใช้พลังงานเท่านี้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่
อืม
การปศุสัตว์การเกษตรนะครับขยะ
อืม
การใช้ไฟฟ้าอะไรส่วนต่างๆเนี่ยปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากน้อยแค่ไหนก็เหมือนต้องรู้ก่อนว่าสถานภาพการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเรา
ค่ะ อืม
มากน้อยแค่ไหนแล้ว sector ไหนเป็น sector ที่มีการปล่อยมากที่สุด
อืม
แล้วเราก็เริ่มวางแผนที่จะหามาตรการหาเทคโนโลยีใหม่ๆต่างๆที่จะเข้ามาช่วยในการลดก๊าซเรือนกระจกเหล่านั้น
ค่ะ
ซึ่งก็อาจจะต้องมองในระยะยาว
อืม
นิดหนึ่งว่าถ้าเราเริ่มทำวันนี้นะครับมันจะอีก5ปี10ปีจะลดมากน้อยขนาดไหน
อืม
อันนี้ก็คือกระบวนการในหลักการของการวางแผนนะครับ ในการวางแผนก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้อง ดูข้อมูลเชิงเทคนิคอะไรต่างๆแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยก็จะมีเรื่องของการที่เราเรียกว่า
อือฮึ
public awareness
อืม
stakeholder engagement
ค่ะ
ก็คือดึงในการลดก๊าซเรือนกระจกนี้คงไม่ใช่เป็นปัญหาของคนใดคนหนึ่งไม่ใช่ปัญหาของภาครัฐ
ใช่ อือฮึ
ไม่ใช่ปัญหาของเอกชน หรือแม้กระทั่งปัญหาของประชาชนแต่มันเป็นปัญหาของทุกคนเพราะฉะนั้นทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็จะมีบทบาทสำคัญในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ก็จะต้องมีการทำความเข้าใจระหว่างแนวทางกันนะครับ
อืม อืม
เมื่อเราเริ่มทำงานไปในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยโดยหลักการแล้วเนี่ยก็จะต้องมาดูว่า
ค่ะ
สิ่งที่เราทำไปมันลดได้จริงไหม
อืม
เป็นไปตามที่เราต้องการไหม
อือฮึ
อะไรเงี้ยครับแล้วถ้ามันไม่ได้ มันมีปัญหาอะไรในระหว่างทางก็อาจจะต้องมาทบทวนกันอีกทีว่ามาตรการไหนจะต้องเข้ามาเสริมอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะ
นี่ก็โดยกระบวนการ
คราวนี้เนี่ย อย่างในประเทศไทยตอนเนี้ย
ครับ
เมืองไหนคะที่กำลังจะพัฒนาเป็นเมืองคาร์บอนต่ำ
ครับ
กรุงเทพแน่นอน
กรุงเทพก็มีนะครับกรุงเทพก็มีแผน
ค่ะ อ๋อ
ที่เรียกว่าแผน Climate Change Master Plan ของกรุงเทพ
อา ค่ะ อืม
ก็มีการวางแนวทางหรือมาตรการในการลดก๊าซเรือนกระจก
อืม
ในทุก sector ที่กล่าวมาเกี่ยวเป็นเรื่องของพลังงานขนส่งเกษตรการวางผังเมืองทุกๆอย่างน้ำเสียด้วยอะไรด้วย
อืม อืม
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กำลังดำเนินการอยู่กรุงเทพแน่นอนแต่กรุงเทพเนี่ยจะมีความซับซ้อนนิดหนึ่งเพราะเป็นเมืองขนาดใหญ่
ค่ะ อา ค่ะ
การ ขับเคลื่อนเพื่อจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยอาจจะต้องใช้ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะ
อืม ต้องใช้กลยุทธ์เยอะ
ใช่ครับ
<chuckles> ค่ะ
การลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ย เราอาจจะมองว่ากรุงเทพเป็นเมืองใหญ่และแน่นอนมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ค่อนข้างมากก็น่าจะเป็นเมืองที่ดำเนินการในการลดก๊าซเรือนกระจก
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยการ เป็นเมืองคาร์บอนต่ำ ไม่จำเป็นต้องเป็นเมืองใหญ่ๆเสมอไป
อ๋อเหรอคะอา
นะครับ เรามีโอกาสได้ทำงานวิจัยนะครับทางศูนย์บริการเรามีโอกาสทำงานวิจัยร่วมกับ องค์การจัดการบริหารก๊าซเรือนกระจก
อืม
ก็ได้มีการจัดการ อบรมแล้วก็ ช่วยสนับสนุนเพื่อให้เกิดการวางแผนเมืองคาร์บอนต่ำให้กับเมืองภูมิภาคนะครับเป็นในระดับเทศบาล
อืม อา อ๋อค่ะ
4 เทศบาลนะครับก็จะมี เทศบาลนครขอนแก่น
อาค่ะ
เทศบาลนครนครราชสีมา
อืม
เทศบาลนครเชียงใหม่แล้วก็เทศบาลเกาะสมุยนะครับแต่ละเมืองก็จะมีกระบวนการในการวางแผนการลดก๊าซเรือนกระจก
อืม อือฮึ อืม
เช่นเดียวกับที่เล่ามาก่อนหน้านี้นะครับแต่บริบทของแต่ละเมืองก็จะแตกต่างกัน
อือฮึ อืม
ด้วยอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเช่นอย่างเชียงใหม่ก็จะมีลักษณะเป็นเมืองท่องเที่ยว
ค่ะ อืม
มีผู้คนอยู่ในระดับใหญ่
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีความหนาแน่นมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะ
อืม
sector หลักๆที่อาจจะเป็นการปล่อยอาจจะเป็นเรื่องการขนส่งเรื่องอะไรเงี้ยนะครับแต่เมื่อเทียบกับอย่างสมุยเงี้ยครับ
อืมอืม อาค่ะ
สมุยก็เป็นเกาะ
ใช่
แล้วก็หลักๆเขาเป็นการท่องเที่ยวแต่เมืองไม่ใหญ่มากแต่ปัญหาหลักที่เขาโฟกัสก็เป็นเรื่องขยะ
อืม
เพราะมันเป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นจากการท่องเที่ยวด้วยอะไรนี่
อืม น้ำเสียด้วยเปล่าคะอาจารย์เพราะจริงๆ
ใช่ครับน้ำเสียขยะอะไรพวกนี้
เกาะสมุยเนี่ยโอ้ก็จำได้เปิ้ลเคยลงไปช่วยเขาเขาพยายามที่จะโปรโมทเป็น Green Island เนี่ย
ใช่ครับ
นานมากแล้วนะ
ใช่ครับก็ แต่ที่สมุยนี่มีประเด็นน่าสนใจอย่างหนึ่ง หลายครั้งที่เรามองว่าการพัฒนาเมืองคาร์บอนต่ำเนี่ย ภาครัฐน่าจะเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นผู้นำ
อืม ค่ะ
แต่ที่เกาะสมุยเนี่ยเราเห็นความเข้มแข็งของภาคเอกชน
ใช่ๆถูกต้องเลย
ที่เป็นคนนำ
อืม
ในเรื่องสิ่งแวดล้อมในเรื่องอะไรพวกนี้โดยเฉพาะกลุ่มที่ทำเรื่องท่องเที่ยวและโรงแรมเพราะเขามองว่า
ค่ะ อา ค่ะ
พื้นที่ท่องเที่ยวเนี่ยมันคือ asset ของเขา ถ้ามันเสียหายไป เขาก็จะเสียรายได้เพราะฉะนั้นเขาก็
แล้วมันเป็นภาพลักษณ์ด้วยเนาะ
ใช่ครับเขาก็ protect ตรงนี้อย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าบทบาทของภาคเอกชนที่เป็นผู้นำในเรื่องของเมืองคาร์บอนต่ำก็มี
อืม
ไม่ใช่เพียงแค่เป็นภาครัฐเพียงอย่างเดียวครับอาจารย์ครับผม
อาโอเคค่ะเพราะฉะนั้นอย่างตอนนี้อาจารย์ก็มีการนำร่องอยู่ 4 ที่แล้ว
ใช่ครับ
<chuckles> จากการทำเนี่ยอาจารย์คิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จพูดถึงคาร์บอนต่ำเนี่ยอาจารย์ มันมีไหมคะว่า ต่ำสักเท่าไหร่เราถึง ประสบความสำเร็จ
ครับจริงๆก็เป็นคำถามที่ หลายคนก็จะถามว่า ถ้าเราวางแผนระดับนี้ต่ำพอหรือยัง
อืม
มันก็จะมีตัวเลขมาตรฐานอยู่
ค่ะ
เวลาในระดับโลกเวลาเราเปรียบเทียบอาจจะไม่ใช่ระดับเมืองแต่อาจจะเป็นระดับ ประเทศเอาง่ายๆระดับประเทศเขาจะมีค่าที่เรียกว่าค่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อหัวประชากร
ค่ะ อืมๆๆ
ซึ่งมันก็สามารถวิเคราะห์ได้ในแต่ละประเทศแต่ละประเทศก็ต้องมีรายงานว่าปีหนึ่งเขาปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่ปีนั้นมีประชากรอยู่ในประเทศเท่าไหร่ก็จับหารกันก็จะเป็นตัวเลขง่ายๆก็โดยหลักโดยเฉลี่ยนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยของโลกเนี่ยจะอยู่ที่4ล้านตัน
ค่ะ หากัน
คาร์บอนไดออกไซด์อันนี้เป็นหน่วยต่อ1หัว1 คนใช่
ต่อคน หนึ่งคนที่ไหนสูงสุดคะอาจารย์ขาจีนหรือเปล่าคะ
สูงสุดเนี่ย
คนชอบบอกจีน
ณปัจจุบันเนี่ย
ก็เลย
ถ้าผมจำไม่ผิดระหว่างอเมริกาน่าจะเป็นอเมริกาครับ
อเมริกาเหรอคะอ๋อ
ครับผมอเมริกาออสเตรเลียกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีอัตราการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่อนข้างสูง จีนบางทีเรามองว่าเขาปล่อยเยอะ
อืม
ปริมาณโดยรวมเนี่ยเยอะแต่เนื่องจากประชากรเขาเยอะครับอาจารย์ตัวหารเขาเยอะเพราะฉะนั้นต่อหัวประชากรเนี่ยเขาก็จะไม่สูงมาก
อ๋อ อืม
แต่ถ้าจีนเนี่ยเติบโตขึ้นแล้วอัตราการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อหัวประชากรเพิ่มเนี่ยโอ้อัตราโดยรวมเขาจะใหญ่โตมาก
อืม แต่เมื่อกี้ที่อาจารย์พูดถึงออสเตรเลียมันก็แปลกใจเหมือนกันนะเพราะออสเตรเลียจริงน่าจะมันอัตราน่าจะน้อยเนาะ
ครับ ครับจริงๆมันมีหลายปัจจัยครับอาจารย์ครับมันขึ้นอยู่กับหนึ่งโครงสร้างพื้นฐานโครงสร้าง
อืม
ระบบพลังงานครับอย่าง ตัวอเมริกาหรือออสเตรเลียเองเนี่ย เอาดูง่ายๆก็คือ การผลิตไฟฟ้าเนี่ย
อืม
หลายพื้นที่หลายรัฐก็จะผลิตจากถ่านหิน
อืม
นะครับอย่างออสเตรเลียเขาจะมีถ่านหินอยู่ในประเทศค่อนข้างเยอะก็มีบางส่วนอาจจะให้พลังงานทดแทนเข้ามาเพิ่มเติมแล้วบ้างแต่ว่าโดยสัดส่วนเนี่ยยังมีตัวถ่านหินอะไรค่อนข้างเยอะเพราะเลยจะทำให้การผลิตไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีการใช้
ค่ะ อื ม อืม
พลังงานที่เป็นฟอสซิลแล้วก็ปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่อนข้างเยอะ
หรือ พูดถึงถ้าเราดูพฤติกรรม
ครับ
กิจวัตรประจำวันของคนในประเทศนั้นมันก็บอกได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะเปิ้ลเคยมีคนเคยบอกว่าอย่างของอเมริกาเนี่ยโอ้คนส่วนใหญ่ชอบ ใช้รถคันใหญ่ๆ
รถขนาดใหญ่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีผลมากกว่าของยุโรปที่แบบว่า
ใช่ครับ ใช่
ถึงแม้คนเขาจะตัวใหญ่แต่เขาใช้รถคันเล็กอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญอีกอันก็สะท้อนให้เห็นถึงที่อย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างอเมริกาออสเตรเลียก็ลักษณะคล้ายๆกันคือระบบขนส่งเขา
อืม
สองประเทศนี้เป็นประเทศที่มีพื้นที่กว้าง
ค่ะ
แล้วก็ระบบเรียกว่าระบบขนส่งสาธารณะที่เป็นระบบรางเนี่ย การที่จะลงทุนระบบรางเนี่ยมันก็จะใช้เงินค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเขาก็จะ
อืม
ใช้ระบบขนส่งทางถนนเป็นตัวหลักเพราะฉะนั้นระบบการขนส่งทางถนนเนี่ย
อืมอืม
เราเรียกว่าอัตราการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อหัว ต่อการเดินทาง1 กิโลเมตรเนี่ยมันสูงกว่าประเทศอื่นๆอย่างอเมริกาแทบทุกคนเกือบจะมีรถมันมีตัวเลขดัชนีตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าอัตราการเป็นเจ้าของรถนะครับ vehicle ownership เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ของอเมริกาเนี่ย จะอยู่ที่เราเรียกว่า800กว่า
อืม
800กว่าคันต่อ 1,000 คน
อ่า
แปลว่าเกือบทุกคนจะมีรถ
ใช่
ครับออสเตรเลียก็เลขก็จะสูงประมาณนี้ครับ
เพราะถ้าไม่มีรถเขาก็เดินทางไม่ได้เนาะ
เขาเดินทางไม่ได้ใช่ครับใช่ครับในขณะที่ยุโรปที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาว่าเขาก็ยังมีระบบราง
ค่ะ อืม
ถ้าเราไปยุโรปเราก็จะเห็นว่าโอ้เขาเดินทางกันสะดวกมากใช้ระบบรางกันข้ามประเทศไปนู่นนั่นนี่ได้ค่อนข้างสะดวกบางเมืองอย่างในอันนี้อย่างในสวิตเซอร์แลนด์ห้ามนำรถเข้าเราก็สามารถ
อืม อืม อืม
และให้เดินทางด้วยรถไฟฟ้าที่เขาจัดไว้เท่านั้นหรืออะไรเงี้ยครับเพราะนั้น
อืม ค่ะ
แล้วก็อัตราการเป็นเจ้าของรถก็ต่ำกว่าเพราะฉะนั้นก็สะท้อนให้เห็นถึงว่าอัตราการปล่อยก๊าซเรือนกระจกก็จะต่ำกว่าไปด้วยนะครับ
อืม อืม อาค่ะ
ผม
แล้วอาจารย์คะพูดถึงเมืองคาร์บอนต่ำเนี่ยในต่าง เมื่อเทียบกับทั่วโลกแล้วเนี่ยประเทศไหนที่มี การพัฒนาเมืองคาร์บอนต่ำดีที่สุดคะ
ตอนนี้ที่เห็นได้ชัดเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นกลุ่มยุโรปในกลุ่มสแกนดิเนเวีย
อืม
จะเป็นกลุ่มประเทศที่เขาค่อนข้างให้ความสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อม
สแกนดิเนเวียก็พวกนอร์เวย์สวีเดน
นอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์กอะไรกลุ่มนี้นะครับเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องของผลกระทบสิ่งแวดล้อมค่อนข้างเยอะมาก
อาค่ะ อืม อืม
เหมือน เป็นศาสนาหนึ่งของเขาเลยว่าศาสนาที่รักธรรมชาติเนี่ยครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็ถ้าอาจารย์สังเกตอาจารย์จะเห็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามาในแง่ของการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมเรื่องของการใช้พลังงานเรื่องอะไรนะก็จะมาจากกลุ่มประเทศเหล่านี้ซึ่งรัฐบาลก็สนับสนุนเอกชนก็ลงทุนในการพัฒนาเทคโนโลยีแล้วก็เทคโนโลยีเขาก็ถือว่าค่อนข้าง
ใช่ อืม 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 อืม
advance ที่จะขายไปได้ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าจะเป็น
อืม
เทคโนโลยีของระบบผลิตพลังงานทดแทนอะไรต่างๆกลุ่มประเทศเหล่านี้เป็นกลุ่มประเทศที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างนอกจากผลิตแล้วเขาก็ใช้จริงจังด้วยผมยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ
อืม
รถยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็น เรียกว่าเป็นเทคโนโลยี ในการขนส่งอนาคตที่จะเข้ามาแล้วก็จะช่วยลด
อืมอืม ค่ะ
ผลกระทบสิ่งแวดล้อมลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศที่มีอัตราการใช้รถยนต์ค่อนข้างสูงมากนะครับเป็นประเทศเดียวที่ตอนนี้รถยนต์ใหม่เนี่ย100
อืม
คันที่ขายในแต่ละปีเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
เป็นรถไฟฟ้า
โอ้
ถือว่าเยอะมาก
ดีเนาะดี
ซึ่งอันนี้ก็มาจากการสนับสนุนของรัฐบาลด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เห็นว่าประเทศในกลุ่มเหล่านี้ ถ้ามองมาในเอเชียจริงๆในใกล้ใกล้ที่ประเทศที่คนไทยชอบไปเที่ยวก็คือญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอ่า
ญี่ปุ่นก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่สนใจกับโดย
อืม
culture เขาก็จะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพราะเขาก็ต้องอยู่กับสิ่งแวดล้อมค่อนข้างเยอะญี่ปุ่นก็จะมีแนวทางในการ
อืม
พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อลดก๊าซเรือนกระจกวิธีคิดแบบเมืองคาร์บอนต่ำ low carbon lifestyle เนี่ยเขาก็จะค่อนข้างชัดเจนนะครับใน
อืม อืม
เอเชียเราเนี่ยนะครับครับผม
ค่ะอาจารย์พูดถึงรถไฟฟ้าเนี่ยแล้วเมืองไทยเมื่อไหร่จะไปถึงอย่างระดับเขาบ้างคะเพราะจริงๆตอนเนี้ยเปิ้ลก็ดูเนาะอยากพอดีอยากจะซื้อรถใหม่ก็พยายามคือเราก็อยากที่จะรักโลกอะอนุรักษ์ดูไปแล้วโอ้มันรถน้อยมากเลยอะแทบไม่ค่อยมี
ครับ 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 ครับ
choice เลยที่จะแบบว่ารถไฟฟ้า
ครับ
เมื่อไหร่เราจะไปถึงอย่างเขาบ้างคะอาจารย์คะ
จริงๆมันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับปัจจัย
ค่ะ
และปัจจัยที่สำคัญที่สุดเนี่ยในการที่ จะทำให้ตลาดรถเกิดเนี่ยก็คือปัจจัยด้านราคาของรถการสร้างแรงจูงใจแน่นอนตอนนี้ภาครัฐเนี่ยให้
ค่ะ อืม
เราเรียกว่าให้ incentive ให้แรงจูงใจกับบริษัทรถต่างๆที่จะมาลงทุนผลิตในประเทศเพื่อลดต้นทุนแทนที่จะต้อง
อืม อืม
ชิ้นส่วนอะไรจากข้างนอกมาหรือนำเข้ามาภาษีแพงแล้วก็ราคาสูง
ค่ะ
ก็ให้ลงทุนในประเทศเลยผลิตในประเทศนี่แหละ เราจะได้จ้างงานด้วย
อืม
เราได้ประโยชน์เรื่องเศรษฐกิจด้วยแล้วก็
อืม
ตัวยานยนต์ไฟฟ้าก็จะมีราคาถูกลงตอนนี้ในฝั่งของ
ค่ะ
ผู้ประกอบการรถยนต์ก็กำลังเริ่มผลิตรถในประเทศแล้วลงทุนผมเข้าใจว่าประมาณสัก3
อืม
ปีได้ละนะครับก็คิดว่า
อืม
อีกไม่นานอีก 2-3 ปีก็น่าจะเห็นรถที่ประกอบในประเทศแล้วก็ราคาไม่แพงมากนัก
อืม
แต่ในส่วนราคาคำว่าไม่แพงมากนักเนี่ย เวลาเราซื้อรถอย่างที่อาจารย์มองว่าอาจารย์จะซื้อรถใหม่อาจารย์ก็ต้องเทียบกับไอ้รถรุ่นเก่าที่มันมีอยู่ที่ใช้เครื่องยนต์ใช้น้ำมันใช่ไหมครับว่าเอ๊ะรุ่นแบบเดียวกันสมรรถนะเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
วัตถุประสงค์ในการใช้งานเหมือนกันเนี่ยอันไหนแพงกว่ากัน
อืม
ถึงแม้ว่าใช้ไฟฟ้าราคา ค่าเชื้อเพลิงเนี่ยถูกกว่ามากอาจารย์เติมน้ำมันเนี่ย
อืม
อาจจะเดือนหนึ่งเป็นหลักพัน
อืม
แต่ไฟฟ้าถ้าอาจารย์ใช้ในลักษณะเดียวกันเนี่ยหลักร้อย อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่า
อืม
ค่าพลังงานต่ำแต่ โอ้ราคาตัวรถแพงจังเลยอาจจะ 2 เท่าเงี้ยครับในปัจจุบันที่เราเห็นก็คือ2เท่า
Double อย่างเงี้ย <chuckles> ใช่ไหมคะ ใช่ๆ
จะมีบางยี่ห้ออาจจะใกล้เคียงกันนิดนึงแพงกว่านิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่อันนั้นก็เป็นเรื่องของราคารถอีกอันนึงที่สำคัญคือความมั่นใจว่าเอ๊ะถ้าฉันขับออกไปแล้วเนี่ย
อืม
เกิดแบตฉันหมดฉันต้องออกนอกเส้นทาง
อืม
ระยะในการวิ่งมันได้จำกัดเนี่ย ฉันจะมั่นใจได้อย่างไงที่จะใช้อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนี้เป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานของ
อืม
เราเรียกว่าสถานีชาร์จ
อื ม
ไฟของรถยนต์พวกนี้ก็เป็นอีกอันที่อาจจะต้อง
อืม
ภาครัฐภาคเอกชน
อือฮึ
ก็ต้องช่วยกันสนับสนุนว่าเราจะขยายพื้นที่ เรื่องของ charging station ยังไงให้ครอบคลุมเพื่อสร้างความมั่นใจ
อืม
ให้กับผู้ใช้งานครับอันนี้ก็ผมคิดว่าอีกไม่นานครับ
อา อ๋อ ไม่นานนี้สักกี่ปีคะ
อาจารย์จะได้ขับรถไฟฟ้า
เออบ้านเนี่ยเปิ้ลก็ดูทุกปีเลยนะคืออยากอะคืออยากที่แบบว่าเออขับรถไฟฟ้าแต่ใช่อย่างที่อาจารย์
ครับ ครับ ครับ
คือราคามันก็จะแพงเนาะแต่จริงๆบางทีราคาแพงมันก็ไม่เป็นไรถ้าเราคิดว่าเออเราอนุรักษ์แต่ว่ามันก็จะมีอย่างอื่นประกอบเช่นไปอ้าวเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนไอ้แบตเตอรี่ใช่ไหมทุก2ปีอ้าวเดี๋ยวไปอ้าวเดี๋ยวไม่มีที่ชาร์จอีกยกเว้นว่าชาร์จปุ๊บไฟบ้านได้อะไรประมาณนั้น
ใช่ครับ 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 แบตเตอรี่ใช่ครับ ครับ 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 ถ้ามองในมุมเทคโนโลยีเดี๋ยวเทคโนโลยีก็จะพัฒนาขึ้นแล้วก็ราคาตัวแบตเตอรี่อะไรก็จะถูกลงครับอาจารย์
อืม
เพียงแต่ว่าในถึงตอนนั้นเนี่ยตัว charging station เราครอบคลุมแค่ไหนความมั่นใจผมว่าจริงๆสุดท้ายมันเป็นเรื่องของความมั่นใจแล้วว่า
อืม ความมั่นใจ
ฉันขับแล้วฉันรู้ว่าฉันจะไปไหนก็ได้อย่างที่ฉันอยากจะไปอันนี้นี่สำคัญ
อืม อืมค่ะทีนี้เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงในประเทศของสแกนดิเนเวียน่ะนะคะแล้วเปิ้ลก็ได้ยินมาพอดีเปิ้ลไปที่
ครับ
สวาบาดเมืองลองเยบีนซึ่งเป็นเมืองเหนือสุดของโลก
อา ครับ
แล้วเขา advertise มากเลยว่าเขาเป็นเมืองแรกเนาะที่เขาพยายามที่จะไม่ใช่แค่เป็นคาร์บอนต่ำอย่างเดียวแต่เขาจะ
ครับ
จับไอ้ capture คาร์บอนหรือจับคาร์บอนเนี่ยเอามาใช้คือหมุนเวียนกลับมาได้ด้วยแต่เปิ้ลก็ไม่แน่ใจว่าเขาเอากลับมาหมุนเวียนยังไงอาจารย์ช่วยพออธิบายหน่อยได้ไหมคะเวลาเขาพูดถึงเนี่ยจับคาร์บอนแล้วก็เอามา
ครับ ครับ
ใช้กับใหม่เนี่ย
ถ้าตามความเข้าใจผมในตัวเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า
ค่ะ
Carbon Capture
ใช่
Sequestration หรือว่า
ค่ะ
Carbon Capture Storage ก็แล้วแต่เนี่ยก็คือ เวลาเราสร้างกิจกรรมอะไรมันก็จะเกิดคาร์บอนอย่างในกระบวนการผลิตหรืออะไรเงี้ยครับมันก็จะมีการใช้คาร์บอนหรือการใช้พลังงานโรงไฟฟ้าอะไรเงี้ยคาร์บอนที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่จะไป
อืม อืม
capture มัน
อืม
ก็คืออาจจะเป็นสารดูดซับคาร์บอน
อืม
เพื่อสร้างปฏิกิริยาอย่างหนึ่งแล้วก็เอาตัวนั้นออกมามันก็จะได้คาร์บอนตัวที่เคยจะถูกที่มันควรจะถูกปล่อยออกไปเนี่ยถูกกลับมาเสร็จแล้วเนี่ยก็มารีไซเคิลก็คือ
อืม ค่ะ อืม
ทำกระบวนการย้อนกลับเพื่อเอาคาร์บอนเนี่ยมาใช้งานอย่างอื่น
แล้วใช้งานอะไรเช่น
จริงๆอาจจะไปใช้เป็น
ทำไฟฟ้าอย่างเงี้ยเหรอ
สารตั้งต้นในกระบวนการผลิต สินค้าประเภทอื่นๆอะไรเงี้ยครับที่
อ๋อ
ปกติ material อะไรต่างๆที่อยู่ในโลกก็จะมีส่วนผสม
ค่ะ
ของคาร์บอนเป็นหลักเพราะนั้นพออาจจะมีกระบวนการในด้านเคมีที่จะเอาคาร์บอนตรงนี้ มาใช้
อืม
ต่อไปแทนที่จะปล่อยให้มันเข้าสู่บรรยากาศเพื่อไปสร้าง ความเข้มข้นของคาร์บอนในอากาศเพื่อเป็นสาเหตุของโลกร้อนก็นำมันกลับมาใช้หรือแม้กระทั่งบางคนก็จะพูดถึงของการ storage ก็คือ อัดมันกลับลงไปในดินจากที่มันเคยอยู่ก็คือในแง่ของที่เมื่อก่อนเคยเป็นน้ำมันเป็นถ่านหินอันนั้นก็คือคาร์บอนอันนี้ก็
อืม อือฮึ
อัดกลับมันไปอันนี้ก็จะเป็น
อ่ะ
concept ที่เขาวางไว้ว่าจะทำไงแต่ว่าก็ณปัจจุบันโดยต้นทุนก็ยังสูงอยู่ครับที่จะเอามาใช้อาจจะมีเฉพาะบางอัน
อืม
ที่ใช้ได้แล้วก็ยังอยู่ในลักษณะของ pilot
อ่า
ที่จะทำอยู่ครับ
ค่ะ คำถามสุดท้ายอย่างเร็วก่อนเดี๋ยวหมดเวลาแล้วปลูกต้นไม้จริงๆมันช่วยได้เยอะไหมอาจารย์
ครับ จริงๆปลูกต้นไม้เนี่ยเป็น carbon capture อันหนึ่งโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม อืม
ในโลกเราเนี่ยคาร์บอนเนี่ยถ้าเราเรียนตั้งแต่สมัยเด็กเราก็จะเห็นว่าการสังเคราะห์แสงของต้นไม้
อืม
ก็จะ ดูดซับคาร์บอนปล่อยออกซิเจน
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคาร์บอนเนี่ยจะถูกดูดซับโดยต้นไม้เนี่ยเพื่อเอาไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงของเขาเพราะฉะนั้น
อืม
ตัวคาร์บอนที่เคยอยู่ในอากาศก็จะถูกดูดซับเข้ามาที่ตัวต้นไม้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การปลูกต้นไม้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในกระบวนการซึ่ง เขาก็เป็นที่ยอมรับอยู่แล้วนะครับว่าการเปลี่ยนพื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่รกร้าง
อืม
ให้เป็นต้นไม้เนี่ยเพื่อให้ต้นไม้เป็นตัวดูดซับคาร์บอนเนี่ยก็จะเป็นทางหนึ่งในการทำให้เมืองเป็นเมืองคาร์บอนต่ำได้ครับอาจารย์ครับ
อืม อ่า ฮะ โอเคแหมก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะวันนี้ก็เราก็ได้รับความรู้อย่างมากเลย
ครับ ครับผมครับ ยินดีครับ ครับ
แล้วก็เปิ้ลเชื่อเลยว่าท่านฟังท่านผู้ชมก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของ
ครับ
การพัฒนาเมืองคาร์บอนต่ำด้วยนะคะ
ครับผม
วันนี้พวกเราทั้งสองคนก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะและพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ